ยางรั่ว ยางรั่วตั้งแต่ออกจากอู่พุ้น ตั้งแต่ออกจากบริษัทวัดศรี ซอยวัดศรีพุ้น หาร้านปะยางก็ยาก เขาบ่ค่อยเปิด 24 ชั่วโมง มันรถน้อยบ่ ได้แล่นมา แล่นมาเรื่อยๆ จนมาฮอดหนองข้างคอก บายพาสชลบุรี จั่งได้ปะ ฝั่งแถวๆ เยื้องๆ ทางพุ้นก็เป็นบริษัทเก่า เฮ้ย บ่แม่นนี่ ซี้ผิดนี่ เป็นบริษัทปรินดา โรงโม่ โรงโม่ตะวันออก เป็นบริษัทเก่า แต่ก่อนแล่นรถดัม รถพ่วงแม่ลูก แต่ก่อน แต่ปี พ.ศ. 50 กว่านี่แหละ จำบ่ได้ว่า 50 เท่าใด 57 58 นี่แหละ แล่นรถดัมอยู่โรงโม่ แล่นส่งแผ่นปูนในกรุงเทพฯ มื้อละห้าหกเที่ยวพุ้นเด้ มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งจั่งได้ลงรถ อันนี้ก็เช็ครถแล้วก็ฮู้ว่ายางรั่ว แต่ว่าหาร้านปะบ่ได้ ก็เลยแล่นมาเรื่อยๆ จนมาฮอดชลบุรี เอาจากบางนาตราด กม. 18 แล่นมาจนฮอดชลบุรี ตอนนี้ก็เวลา 7 โมง 7 โมง 19 นาที วันที่ 15 กุมภา 65 เอาเหล็กไปส่งสยามสตีล อีสเทิร์นซีบอร์ด จังหวัดระยอง โอเคครับผม ส่ำนี้ละ